เดี๋ยวก่อน ต้องออกเอาออกมาคว่ำไว้ให้หมดก่อน ออกมาคว่ำไว้ก่อน
Sie.
นะ
Ich habe mehr.
อย่าคว่ำไว้ก่อน เริ่มเล่นด้วยกัน เอาคว่ำไว้ก่อน คว่ำ โดมิโน
Soll ich meine Hände machen?
อืม คว่ำไว้ก่อนเร็วๆ
Dann ich mach meine bei mir.
ไหนนี่มาคว่ำรวมกันก่อน
Meine?
เดี๋ยวแม่ต้องพาแม่จะพาเล่นดีๆ แม่เดี๋ยวแม่พาเล่น เอา จะเล่นไหมเนี่ย
Ja, aber ich muss meine.
ถ้าเล่นแล้วเริ่มต้นด้วยความงี่เง่า แม่ก็ไม่อยากเล่น
Ich will auch so einen. Aber ich fange heute zuerst an. Ich will
เอ อ แม่ก็จะให้หนูเป็นคนแรกนั่นแหละ
Brush, brush, brush,
ก่อนอื่นเรา จะต้องคว่ำโดมิโนก่อน
brush, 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 brush.
คว่ำก่อนแล้วสลับกันก่อน อ้าว เออ โยนี่เอาไป นี่ของโยนี่ อ้าวหมาม่าเปิดให้ คุณหามาต่อเลยของคุณอยู่ไหน เบอร์มีมีการซ่อนเลย
Ich, ich darf zuerst.
ไงไม่ก็ใช่ไงก็หนูเอาเอ้ย
Ich bin zuerst.
ใช่ ก็ใช่หนูเล่นก่อนแล้วหนูหามาซิมาต่อซิให้มันเหมือน
Ich hab doch kein Geld.
อุ่นดีซิดูซิว่าเหมือนกันไหมมีไหม
Nein.
<laughs> ไม่ไม่มีก็เอาวางไว้แล้วหนูไปหยิบมาหนึ่งชิ้น หยิบมาหนึ่ง ชิ้น
Ich bin von vorne.
อ่าหยิบมาหนึ่งชิ้นไหนมาดูซิเอาวางไว้ เออ ถ้าไม่เหมือนก็วางไว้ก่อนแล้วทีนี้ให้ไม่ให้มามีก่อนให้มา มีก่อน
Ich darf nochmal.
นาย
Ja!
ถ้าเล่นอย่างนี้ก็ไม่เล่นแล้วอ่ะโอ้ย
<laughs>
ต้องรอ ต้องหัดรออ้าวหมาม้ามีสีเหลืองด้วย
Ich darf. Ich hab diese. Ich hab da, da weg ist.
นะไม่ได้หนูต้องหามาต่อเนี่ยอ้าว
Ich hab die.
ไม่มี ไม่มีก็หยิบมาอีก
Ich hab die. Und da.
ไหน
Ja.
มีตัวศูนย์เอามาวางตรงนี้ลูก โอ้ไหนดูสิตอนนี้ก็ต่อได้อีก
Ich hab.
โอ้โห เก่งจังเลย มีอีกไหม
Nein.
ไม่มีนะทีนี้หมาม้าเด้ตีไหมอ่ะเนี่ย เอ้าแม่ไม่มี
Du
เลย
hast auch schwarz.
ไม่มี
Da war schwarz.
โอ้ เก่งมาก ไม่มองไม่เห็นเดี๋ยวมีชวาบเดี๋ยวแม่ก็มีอีก
Ich hab rote Augen.
โอ้ ทีนี้คุณมีสีเหลืองไหม
Ich
ไม่มี
ich hab da nichts.
อือฮะ
Ich schon von vor. Mama, ich muss davon. Sawadika.
<laughs> บทบทเสียอารมณ์ดี มานั่งใกล้ๆแม่นี่เราจะได้นั่ง นั่งในกล้องด้วยกัน
Nein, ich nicht. Also das hast du nicht
โอเค
Video gemacht. Du bist dran.
ไหน มาม่าตรันมาม่าเหลือหนึ่งอันแล้วนะ
Ich hab keins.
ไม่มี
Und Joni, da, Joni holt von wieder von vorne.
Nein.
ไหนไม่มีเหรอ
Mhm. Ich hab Geld. Ich hab Geld.
อ๋อดูฮับเก็บโอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วมีตัวไหนอีก อ๋อ
Ich hab, ich hab hier die Leila da vorne.
ออกมานิกซ์
Dann darf ich schon wieder von vorne.
อื มแต่แม่เอาเลื่อนมาให้ใกล้ๆไหนโอเคยาครับดีตึ๊บ
Warum ich hab auch nicht. Und jetzt bin ich von vorne. Nein, habe ich nicht. Ich hab nicht.
ก็หยิบเอาตรงนี้ก็ได้แล้วหนูจะวิ่งทำไมล่ะลูกพอแล้วหนูหยิบแล้วทีนี้แม่หยิบเอาวางไว้ก่อนเอาไม่เก็บไม่เล่นนะไม่ เล่น
Ich hab, ich hab nicht.
ไม่ใช่ก็หนูหยิบไปแล้วหนึ่งชิ้น
Ich <laughs> nehme Glas.
นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ What is for glass?
War eine Kugel.
โอ้
Ich habe gefunden.
เบียดเอาอ่ะนะมุด
Und hier auch.
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
Ich habe
ไหนลูกโอ้
viel.
das wird auch นะ
Ich habe es gefunden.
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปทิ้งถังขยะ
Du bist dran.
ฮัส
Ich hab nicht.
หนูหยิบออกมาแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวแม่หยิบก่อนไหนหยิบตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปไกลเนี่ยเออ
Ja. Ich hab gar nicht.
ทำไมไม่มีล่ะ
Hi, Vorne.
ไฟไฟ
Ich bin frei.
โซอากเอาโซอากเอายังไม่มีเดี๋ยวหมามีตริน
<laughs> Ouch.
หมามีก็ไม่มี
Ich nehme von dir.
ดูสิผลมีไหมลูกเอานี่
Hm?
เอานี่
Auch nicht.
ไม่มีเหรอ
Ja, ich kann von hier.
นายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันนัวเฮียเฮียมันเฮียพวกนี้
Ja, doch mal auch, weil, weil ich kann.
นายไม่ได้
Ich hab doch gelb.
เกลแต่มันต้องมาต่อทางนี้กับต่อตรงนี้นี่เองต้องเล่นแบบแฟร์ๆไม่มี
Auch nicht.
อ่าฮัสซู
<laughs> Habe ich,
อ๋อ โอ้
habe ich was?
und jetzt was und dann
Ich habe auch rot. Ich habe rot.
rot. Oh my God.
Ich muss noch.
Hat noch? Oh, okay. Mama hat rot.
Ich bin der Beste.
Hä?
Ich bin der Beste.
Du bist der Beste, aber ดูก่อนว่าใครจะชนะ เดี๋ยวก่อนนะมามี่
Ich habe
สแลมามี่ไม่มี
Kann nicht. Äh, äh. Mama, ich habe schon wieder Glas gefunden.
โอ้โซเฟีย Aufpassen
Ich sehe noch Glas.
ไหนอยู่ไหนเอามาอีก มันมาตกตรงนี้ได้ยังไงฮะใครเอามา
Ich.
ไหนคุกมา
Ich habe nicht.
อ่าฮะเอาอีก
Ich kann nicht.
จักไผสิชนะ
Ich habe schon, ich hab schon wieder Glas gefunden.
อือหือเดี๋ยวแม่ต้องเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดออกอีกแล้วนะ ไม่มี เดี๋ยวนี้
Ich muss von da.
โอ้มันต้องหยิบไกลขนาดนั้นเลยเลยท่าน เอาไม่มี ใช่ไหม
Ich habe ein kleines Glas noch.
Schon wieder kleiner Glas. Oh mein Gott. So viel.
Ich hab grün,
เอามามา
ich hab grün, ich hab grün.
Also du hast grün. โอเค งั้นแม่ไม่ต้องหยิบตัวนี้ใช่ไหม โอเค งั้นแม่แล้วนะมาม่าแม่ แม่มีสีแดง Moment Moment สีแดง
Ich mach immer Moment.
Moment มาม่ามีสี
Ich mach immer Moment.
มาม่ามีสีนี้ด้วยมาม่ามีสีนี้ด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มาม่ามีอีก มาม่ามีอีก มาม่ามีสีนี้ด้วย Moment มาม่ามีอีก เฮ้เฮ้เฮ้อ่ะ
Ich habe auch diese.
ไหนเฮีย
Ich will auch von hier.
เนี่ยไม่ได้คุณมันต้องต่อตรงนี้
Ich hab, ich hab diese.
ไหนเออฮะอือหือ
U, U, O, O.
อูอูอาอานี่ไง นี่อีกเนี่ยนี่ตัวนี้นี่นี่
Ich, ich finde beste.
Du bist der Beste, ich weiß. Okay.
U.
Yes. Yes. แม่ มีสีนี้มาม่ามีสีนี้
Oh. Mama, ich hab die auch.
ฮะ
Ich hab die, ich hab so.
อย่าก็ไม่เหมือนนี่ของหนูมีตัวนี้ไปต่อเนี่ยต่อ
Ich hab, ich hab zwei.
อ่านิ่มยังได้อย่างหนึ่งตัวนี้ของหนูก็มีอีกนะโอเค โอเคซูเปอร์อ่ามาม่าเก็บบอลแม่ชนะแล้ว เอามา
Jetzt!
เอามา ดิดดิดต้องตีฝ่ามือหนึ่งครั้ง ใครใครแพ้โดนตีฝ่ามือมาม่าชนะแล้ว
Ich will gewinnen. Ich will dann.